สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC เราดังพี่น้องทุกท่านดังทุกคนเลยนะครับผม ก็วันนี้พาพี่น้องเราเข้ามาอยู่ในสวนรู้จักกันนะครับ โอเคนะครับผม มีอยู่หลายๆท่านนะครับผม นี่ ปลาน่ารักมากเลยนะครับผม นี่มีอยู่หลายอย่างนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับผม คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก เราไปโชว์ฝั่งนู้นด้วยกันนะครับ นี่บรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะ นี่นะครับ สว่างมากเลยครับผม ดูบรรยากาศในชนกันนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่เที่ยวเนาะ ที่เที่ยวคนเยอะมากเลยนะครับ ดูดิ ดูสภาพไปนู่น นี่นะครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน FC เรานะครับผม นี่ บ่อน้ำนี่สว่างมากเลยนะครับ วันนี้มาไปเที่ยวสวนรู้จักกันนะครับ เราเดินไปฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คนหลายหลายท่านนะครับ น่าจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่บรรยากาศดีมาก ตอนค่ำๆตอนมืดๆนะครับ นี่ครับผม นี่ คนเลยน่าจะชอบเล่นกันตรงบรรยากาศดีนะ บรรยากาศสว่างตาเลย เรามาดูฝั่งนู้นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมีเวลามาเที่ยวตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่ นี่นะครับ นี่นะครับ นู่นนี่ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ก็ตัดเป็นร่มนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศดีนะครับ นี่ น่ารักมากนี่
ไม่ใช่ถั่วลูก ไม่ใช่ถั่ว
นี่ กระรอก น่ารัก น่ารัก กระรอก กระรอก โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ทำไมลูกน่ารักจัง นี่นะครับ
မၼ်းၵၢင်လႄႈလႃႈ။
นี่นะครับผม
မႃးလႃႈ သၢင်ႈၵေႃႉမႃးလူး။
นี่นะครับ คนมาเล่นกันตรงนี้มันน่าจะเยอะมากนะครับ ออกกำลังกายอะไรไม่รู้นะครับผม ก็ปกติมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันค่ำแล้วนะครับผม แล้วก็มันมืดๆ บรรยากาศน่าจะดีกว่านะครับผม ก็มีคนมาเล่นกันเยอะมากมากเลยนะครับ อุ้ย ทำไมไล่กันขนาดนั้นนะฮะ เฮ้ย อะไรวะ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ พาพี่น้องเรามาชมกันประมาณนี้ก่อนนะครับผม นี่เรามาดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้โห น้ำพ่นน่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปเรียกว่าคลิปหน้ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ เรามาดูวิธีว่า นี่ไง คนเลือกกันเยอะเยอะ คนเดินกันเยอะมากๆ เลยนะครับผม